ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เปิดจวนต้อนรับเยาวชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 44 พร้อมจัดเลี้ยงอาหารค่ำ เมื่อวันที่ 16 เมษายนนะคะ นายอังกูล ศรีลาเทวากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนางสรินทิพย์ ศรีลาเทวากูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ ได้เปิดจวนต้อนรับน้องๆเยาวชนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ พื้นที่จังหวัดฝั่งทะเลอันดามันรุ่นที่ 44 จำนวน 40 คน พร้อมครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน 20 คน โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ รองเลขาธิการมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้พบปะพูดคุยแนะนำข้อมูลทั่วไปของจังหวัดกระบี่ และให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งได้รับประทานอาหารร่วมกันอย่างเป็นกันเอง พร้อมกับมีการแสดงต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้กับครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชน ขณะที่ตัวแทนเยาวชนและตัวแทนครอบครัวอุปถัมภ์ได้กล่าวแสดงถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการ
สำหรับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 44 มูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ได้กำหนดจัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฝั่งทะเลอันดามัน ณ จังหวัดพังงา กระบี่ และภูเก็ต ระหว่างวันที่ 1 ถึง 24 เมษายน 2568 โดยให้เยาวชนจำนวน 40 คนนะคะพำนักร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ 20 ครอบครัว ณ จังหวัดกระบี่ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 23 เมษายน 2568 เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสังคมพหุวัฒนธรรมระหว่างกัน โดยในช่วงเช้าและช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการก็ได้ไปทัศนศึกษา หาความรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เสริมสร้างประสบการณ์ ณ วิสาหกิจชุมชน เลี้ยงผึ้งบ้านไหนหนัง และศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล บ้านไหนหนัง ตำบลเขาคราม อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ค่ะ